ผู้โดยสารรถไฟสถานียะลาเข้าแถวเพื่อซื้อบัตรโดยสารค่ะเพื่อเดินทางด้วยขบวนรถไฟท้องถิ่นยะลาสุไหงโกลกและขบวนยะลาถึงนครศรีธรรมราชซึ่งกลับมาเปิดให้บริการตามปกติอีกครั้งหลังเกิดเหตุลอบวางระเบิดเส้นทางรถไฟระหว่างเส้นทางยะลาไม้แก่นบริเวณหมู่สี่บ้านนักโตะโมงตำบลสเต็งนอกอำเภอเมืองยะลาจนรางรถไฟนั้นได้รับความเสียหายใช้งานไม่ได้กระทั่งเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนั้นเร่งเข้าไปซ่อมแซมจนสามารถเปิดให้บริการได้ทำการการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะ ส่วนที่สถานีรถไฟตรังผู้โดยสารก็ทยอยรอรถไฟที่สถานีรถไฟตรังเพื่อเดินทางกลับหลังจากที่ฉลองเทศกาลสงกรานต์กับครอบครัวโดยเฉพาะขบวนรถไฟเร็วกันตังกรุงเทพที่มีผู้โดยสารเต็มขบวนรถค่ะเพื่อเตรียมกับเพื่อกลับมาเตรียมตัวทำงานในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งจังหวัดตรังมีรถไฟค่ะขึ้นล่องกรุงเทพวันละสองขบวนก็คือขบวนรถเร็วกันตังกรุงเทพและขบวนรถด่วนตรังกรุงเทพเจ้าหน้าที่ก็ได้ขึ้นป้ายประกาศรถไฟทั้งสองขบวนมีผู้โดยสารจองเต็มทุกที่นั่งค่ะซึ่งการรถไฟก็ได้เสริมโบกี้รองรับประชาชนมาให้ตกค้างทั้งสองขบวนโดยทางเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยทั้งภายในสถานีรถไฟและบนขบวนรถไฟค่ะ